สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแอมป์พีรวัศยากเกินทำใจโพสต์อะไรอดีตนางเอกดังอ้อยกาญจนาหลังเสียชีวิตกระทันหันเรียกได้ว่าเป็นอีกข่าวที่ช็อกวงการบันเทิงเมื่ออดีตนางเอกดังอย่างอ้อยกาญจนาจินดาวัฒน์นักแสดงรุ่นใหญ่วัย หกสิบเอ็ด ปีได้เสียชีวิตด้วยโรคหัวใจเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาโดยครั้งนี้ครอบครัวมีกำหนดรดน้ำศพที่วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหารแต่ล่าสุดนักแสดงชื่อดังอย่างแอมป์พีรวัศนั้นก็สุดอาลัยโพสต์ถึงอ้อยกาญจนาหลังจากไปด้วยโรคหัวใจในวัย หกสิบเอ็ด ปีซึ่งทางด้านแอมป์พีรวัศก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่าตอนที่ทราบข่าวก็ตกใจไม่คิดว่าแม่จะไปจริงๆแม่อ้อยเป็นนักแสดงที่น่ารักและใจดีมากๆขอให้หม่อมแม่ไปอยู่ในภพภูมิที่ดีนะครับขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวน้องเพลงนะครับ แอสไซเพลงพัฒพร แอส ไอ เค underscore กาญจนาขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ